หายใจมาเลย เตย ก็ไปไหน
อยู่หนองได้
โอ้ไออยู่กะ
ฮะ
ไออยู่กะ
ไอ้น้อง
ไปไหน
ดีขึ้นไหมถามแม่ดิ
ดีขึ้นก็
อยู่หนองน่ะ
ฮะ
โอ้แล้ว
หายใจบ่คล่องเหรอ
แม่ว่าไง
หายใจบ่คล่องเหรอ
ออกแล้วดีละ คนเปลี่ยนยาเขาแล้ว
ดีละเออ เสี้ยนะจักเสี้ยขึ้นดีๆเนาะ จักเสี้ยขึ้นดีๆเนาะ
คนเปลี่ยน
จักเสี้ยขึ้นดีๆเนาะ
แล้ว เชี่ยมันตัวใหญ่มันก็เลยบอกว่า คนตัวน้อยเนาะแค่ตัวน้อยเนาะ
มันมีไส้น้อยอะมันก็ต้องมีไส้น้อย ยังไม่ดีขึ้นเกือบว่าห้องช่องๆนี่อยู่ เจ้าอาหลามมาแอลหาเหรอ อาหลามมาแอลหาล่ะอาหลามมาแอลหาล่ะ
ฮะ เออ เจ้าอะไรไม่อยากเนี่ย
น้อง บอกอาหลาม
ฮะ
บอกอาหลามอยากปล่อยแม่นอนโรงพยาบาล
เอองั้น อิ๋วให้บอกก้า
น้องบอกกับว่า
อิ๋ว ฮะ
บอกน้องเป็นคนบอก
ฮะ
แต่ว่าอีวันบอกตอนไหนว่าแต่น้องก็บอกอาหลามไปแล้วอาหลามไปส่งลูกมาฮึ
น้องขอมานี่น้องบอก
ฮะ
ก็มานี่นะ
ลูกก็ปอแล้ว
บอกพ่อเรื่องบัตรประชาชนไอ้ดิน
เนาะถึงเข้าห้องน้ำมาล้างมือนะ นี่วะนี่
อืม
ข้าวมันไก่
ไป
ได้บอกข้าวอย่าง
ล้ำ ล้ำบอก
เออทำเนาะ ไหนเนาะนะ
เจ้าเห็นว่า ดีแล้ว
เออไอ้แม่ก็อย่าไป ไอ้แม่
แม่ก็หายเลย
ก็ต้อง
ใจออกพุท
ทำจิตใจให้สบายสบายนะ
เออวันนี้หายแล้วดีแล้ว คนเปลี่ยนยาให้แล้ว ถ้าแบบเปลี่ยนนี่ตายแน่อะใจบ่ออก
แล้วมีโรคประจำตัวได้กินยาเบาหวานกัน
กินกับหมอวันละห้องกินตรงวันน้องเบาหวานเบาหวานไขมัน
เดี๋ยวก็หายเยอะ แม่กินข้าวนักๆกินยาตัว พักผ่อนเยอะ แล้วปอกี่เข้ากะ
กินแล้วแหละ ข้าว
เข้าเนี่ย
กินแล้วเลยจ้ะ มันไปกิน
กินแต่ก็
ฮะ ก็พอถามว่ากินข้าวเออ โอ้ยค่อยหัวเนี่ย
อ่ะอันดาก็ไปห้องน่ะ
ฮะ ยังก็
สมังโทรมากันน่ะ อันดาไปได้ห้องน่ะ หายยัง
แต่เจ้า
อันดาหายยัง
ใส่เขามันหายใจรู
ยังให้น้ำเกลืออยู่ป่ะ
ให้น้ำเกลืออยู่ก็
ได้แล้วเนาะ
เออ
ก็
ให้คุณแม่หายไวๆนะครับ
เจ้า
สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ
จ้า จ้า
เดี๋ยวก็หายแล้วแม่โอนเอา
เออ
ไปละไปละ
แล้วก่อนนอนไหน
ฮะ
ก่อนนอนไหน
โอ้น้องไหนเขาบอกมันกาผมได้ออกมา
แล้วเอาสาดมาไปเลยน่ะ
ได้ออกมา
เจ้าเอาสาดมาตัวเองกับเกลืออยู่นอนอยู่ตั้งหลุมมัน
ได้ออกมาปลูกก่อนแล้ว มันปลูกคนไทยแม่นี่แม่ก็อยู่คนเดียว นี่ก่อแม่บ้านเนี่ย มันเริ่มเป็นอย่างแล้ว
ก็ต้องอยู่
มันไปอยู่ที่เรา
เวลาแม่ยิบเอ๋จับอย่างน้องนี่ใครยิบฮื้อ
ปลา
ถ้ามันได้เติมแบบได้เติมน้ำเกลือแต่มันเป็นอย่างมันได้ลูกไปไหนก็ได้มันเติมน้ำเกลือก็ได้เออจำมาพอมันน้อยๆนั่นหล่นนั่นน่ะ
แม่ได้เพื่อนใหม่เยอะไหม
มัน
<laughs> ได้เพื่อนใหม่เยอะไหม
น้อยๆนั่นหล่นนะค่ะ
แต่เอากล้องลงมาหน่อยนะ เอากล้องลงมาหน่อยเออจักเสื้อขึ้นมา เว้ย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 
เออ
จักเสื้อขึ้น
ยากเนี่ย
จักเสื้อขึ้น
ยากแล้ว
อ่าโอเคเรียบร้อย
ก้มไปแล้วอย่างเรา
มันตัวไง
พอเสื้อไปกา
ถ้าใครโชว์หน้าอกอ่ะ
เออ เลิกมาเตอ
ใครโชว์หนูหลวงอ่ะ
ดีนะแม่มีเยอะ มีเท่าๆกับน้ำอบอะ
เออ
น้อยเดียว
ดีแล้ว
หยอกหยอก
หลอดตายแล้ว
ไม่เอา
เออเออ
ฮะ
หลอด
แต่ว่าเนี่ยมันไม่ใจไม่ออก
หลอดตายแล้ว
แปลว่าอะไร
ใจกับลูก
ไม่ไหวเหรอ
เพราะว่าถ้าอยากแต่ว่านี่ตายแน่มันหายใจไม่ออก
โอ้เมื่อวานไปหายใจไม่ออกแม่หมอเปลี่ยนยาให้
เปลี่ยนยาให้ก็เลย
เลย ดีขึ้น
ดีขึ้นแม่เลยบอกรอดตายแล้ว
เออไม่งั้นตายแน่แมว
<laughs> สาธุ
มาตายโรค
ขอให้ยาไม่ถูกอ่ะแม่
อืม ดีละยาแก้แผลละ
ยามัน
อ๋อพอให้ยาถูกปุ๊บก็ดีขึ้นเลย
อืม
อืม
ครับสาธุ
คนเปลี่ยนยา อันอันนั้นนะหลอดลมอักเสบตัว
นอนลงมาเปิด
อ๋อ
เพราะแม่ไอเยอะไง
ครับ
ไอตลอด เหมือนที่หนูไอตอนนั้นอะ แต่แม่หนักกว่านะ ไอเยอะไม่ดีมันลงปอด
ครับ
เจ็บหัวน่ะ
นะ
เจ็บหัว
เออหายละแต่ว่านี่เจ็บหัวน้อยๆไอเป็นบางครั้ง ถ้าไอน้อยๆเนี่ย มาถึงยังกูเปียก กูเปียกนี่ไอก็ ไม่ได้ยังปากอะ ไอแล้วก็หายใจไม่ออก
มันแน่น มันแน่นหน้าอกเลย
อ๋อตอนแรกมันจะหายใจไม่ออกใช่ไหมพอหมอเปลี่ยนยาให้ใหม่หายใจออกเลยใช่ไหม
มันว่า
อืมมันซุกตรงนั้น
ร้อน
หลอดลมอักเสบ
อืม
หมอเปลี่ยนยาให้ปุ๊บ หายใจโล่งเลย
อืมหมอเจ็บโอ้ยเดี๋ยวนี้
เสียงแม่จะเบา
เออเดี๋ยวก็
ที่โรงพยาบาลเสียงดังไหมแม่
ยากับหู
แม่เสียงดังเหรอ
ฮะ
เสียงดังเหรอทางบ้าน
ฟังอยู่
รับสนิทกันนะ
อืม
ฮะรับสนิทก่อน
อ่ะยังดัง
ฮะ
โทรศัพท์นี่
คิดถึง
โทรศัพท์นี่
ถามแม่ได้คิดถึงหลานๆไหม <laughs> คิดถึงบ้านไหม
จะดัง
งอม
ต่อ
งอมหาหลานก็
งอมกางอมจะได้ว่ะ
อยากกลับบ้านแล้วล่ะ
อยากกลับอ่ะ
ต้องถึงข้าวมากๆนะ
ถ้ามันหาย อืม
ฮะ
ถ้ามันหายดีก็ฮะ
อ่ะ
ยังก็
ต้องถึงข้าวนักๆนะ
เออเออเออ
กินนมยังมีนมป่ะ
กินไม่ได้ไอ้ น้องกินไม่ได้ไอ้
ไอ้อย่างยาย
มันหวาน
ไอ้อย่าง
ฮะ
ไปดีกว่า
ยัง
ไอ้อย่าง
ฮะ เออกินเลย อาบว่านั่นเนี่ยอาบน้ำซะหอให้มันจืดเลย ตกเมื่อคืนมาเต็มอ้อ
อืม ก็อยู่บ้านน้องบอกให้แม่ให้ซะแมวหวานแมวหวานมาซะ
จ้าแม่วันนั่นกะ
ใช่แมวตอนอยู่บ้านแม่มาซะ
อืม
แล้วตอนนี้ดีขึ้นทุกอย่าง คือดีขึ้น
เออ อืม
แขนแล้ว แม่พักผ่อนเยอะๆกินข้าวนั่งๆแล้วก็ลูกเดินได้พอน่ะ
ไปละ ฮะ
ลูกเดินได้พอก็
มีแรงยัง
ได้ละ
มีแหงเดินก็
รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นไหมมีแรงไหม
มีแหงขึ้นก็
เดินเดินไปเหนียวก็เดินแต้มได้มันตกอะไรอันนี้นะใส่น้ำเกลือนะ ถ้าเอาสายน้ำเกลือออกก่อนก็เดิน ถ้าเตียวมันใส่น้ำเกลือมันจะบลง
ใส่สายน้ำเกลืออยู่เดินเยอะไม่ได้ เดินไปเดินไปเนี่ย
กินเขาน่ะ
จะบอกไหนกัน
บอก เขาแล้วกัน
โอ้เข้าอย่าง
เออ
อ่ะตะกุ
เป็นห่วงภรรยานะเนี่ยโอ้โห
ไป
ยิ้มนะยิ้มนะ
มาเฝ้าไม่ห่างเลยนะน้องนาง
<laughs>
พี่บ่าวคนนี้ ช่างห่วงเธอนัก เออเอย
เข้าอย่างไหนบอก นะเข้าอย่าง
ไข่ต้มไข่ต้มกับ
โอ้ ทำไง
หมู
เออใครอะ
ตกลงใครป่วยเนี่ยแม่ป่วยพ่อป่วยกันแน่เนี่ย
<laughs>
<laughs>
แม่
มาให้กำลังใจแบบประชิดเลยนะโอ้โห แล้วพ่อนอนอยู่กับแม่ทั้งคืนแล้วมั้ย
นอน ไม่รู้นอนตรงไหน
นอน
ปอนนอนไหนแน่
กูเตียงนอนห้องนั่นแต่ก็นอนเตียงหว่างนั่นค่ะ
แล้วก็ล้างง่ายของนี่นะ
วันนี้นอน ค่ะอืม
นะ ก็ล้างง่ายไหมห้องนอนมันนี่นะ
วันนี้เออของมันใหญ่ห้องหลวงวันนี้
กว่าถ้าไข่ม้าดอกคำใต้อ่ะเอาสาดฝากมาตัวดีกะ แล้วปอก
ฝาก ฮะ
ฝากเอาสาดมาให้ปอบ
ฝากอะไร
โหนอนเลย
เออ
หนาวอ่ะน่ะ
โม่เลย
หน้าหนาวอ่ะ
เย็นอยู่
เห็นเปิดหน้าต่างน่ะลมมาเข้ายุงมาเข้าเลยน่ะ
หมาก็
ยุงมาเข้าเหรอ
ไม่โอ๊ะ ไม่โอ๊ะ น้ำแล้วเดี๋ยวน้ำได้ละ
เอา เอากล้องมาเลยเนี่ย
ที่นี่ จักน้ำพริกเลยค่ะ
ถึงเข้านะปอก
ฮะ
ดูแลสุขภาพตัว
ล้างเนี่ย
แม่ถือกล้องดีๆแล้ว
ฮะ
การเลิกเหล้าเลิกสูบบุหรี่นะ
เออ ไม่เอานะ แล้วหมอออกจากถุง
โอ้ถึงได้ไหนเนี่ยโต๊ะไปอยู่เปี้ยละ ที่นอนไปอยู่เปี้ยละ
มีอยู่เหรอ
มีอยู่
ไม่อยู่แล้วอย่างเขาเปิดหน้าต่าง
เลิก
ไปปอดตั้งหลังเขาเปิดหน้าต่างหรอก เขาปิดประตู มุ้งลวด
ปิดเข้าไปเดียวประตู
นั่นมาปิดยุงเข้าหมดนั่นน่ะ ปอไปปิดเลย
กินข้าวอยู่ก็เสียปิดก็ได้กินข้าวเองคนละ
มันเข้าแล้วมาปิดประตูยุงเข้าหมด ครบ ประตูอย่างประตู ระเบียงเอาประตูไหน
ประตูหลังห้อง
แม่อิวห้ามันโทรมาบอก เอวาซื้อซักชุดนักเรียนของนะ มันมีใส่อย่างน่ะมันได้ซักหรือเปล่าน่ะ
ก็ซักเขาก็ยาน้ำก็เออก็ ยาน้ำก็ซักอยู่ก็
ก็บอกว่าเปิดไปห้วย
โอ้ยแล้วก็ขอลาไปโรงเรียนกันเนาะ
แต่ทีนี้มีกี่ชุดเองอะสองชุด แม่เอามือบังกล้องนะ อืม
สัญญาณโรงพยาบาลดีนะ <laughs> ไม่กระตุกเลย
มันมีสัญญาณอยู่
อืมแม่เท่อะ
มันมีสัญญาณอยู่
โอ้ เหมือนมนุษย์ต่างดาวเลย <laughs> มีใส่มีใส่จมูกด้วย
ยิ้มนะ หายใจ
เออ
ใส่หมดคืนหมดวันเลยนะ
นี่มันหายใจคือปัจจัย
เหมือนชาวเผ่าไง
ปัจจัย หนึ่ง
ปิดแม่เด็กกะเอาแม่ขึ้นมา เดี๋ยวไปเปิดไว้ ปิด
แม่กินข้าวอยู่ไหมเหรอ
พ่อแม่กินแล้ว
แล้วแม่ปิดที่ปากจะช่วยอะไรครับแม่เปิดคุยนี่ไม่ได้ยินเสียงอยู่ แม่เปิดดีแล้ว
ไม่พอแม่สบายอยู่เพราะคนไข้อะ
รู้
คนไข้ต้อง
ยังไม่ได้ยินไง
รู้ เข้าใจทุก เออ
ยิ้มแล้วก็บอก
ดีแล้วก็
สู้ๆ หายแล้วแม่แล้วก็หาย เป็นมากเลย
ตายแล้วก็แข็งแรงกว่าเดิม มีภูมิต้านทาน
โอ้โหแบบเป๊ะปีบางฟังฟัง
อืมปิ๊บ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 หลังหลังข้างๆอ่ะ
นะ
ไม่เอาเลยปิ๊บเจ๊ปิ๊บหลังอ่ะ
ก็
อืม
ได้เนี่ย เอาคลิปมาเถอะ
แม่ไม่ต้องฉีดวัคซีนเลยได้รับวัคซีนโดยตรง
อืม
วัคซีนไข้หวัดใหญ่ใช่ไหม
อืม มันมีอย่างแทรกซ้อนมันก็
อืม
ฮะ
เนี่ยค่ะ แต่เจ้าเปิ่นอ๋อตรวจละเอียด
เป็นไข้หวัดใหญ่นี่น้ำหมกเอาเรื่องแล้วนะ
ละเอียดไปตรวจ
เรื่องมันเอามันนี่ให้ร่างกายมันฟื้น
เกือบแย่เหมือนกันนะ
ไข้หวัดใหญ่กะมันก็
หมอบอกไข้หวัดใหญ่ใช่ไหม
ไข้หวัดใหญ่
น่ะ
อืม
เออ
สายพันธุ์อย่างพวกนี้
เป็นกันทั่วประเทศเลย
มันมีสายพันธุ์เนี่ยสายพันธุ์ไหนพวก
แม่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่หนักเหมือนกัน
แม่ถามหมอหมอบอกว่านี่ว่าสายพันธุ์อย่างเนี่ย
ถ้า ถ้าผมมาตรวจไปแม่ถาม
ฮะ
ถ้าหมอมาตรวจก่อนอีแม่จะถาม
คุณหมออย่าง ชื่อหมออย่าง
ว่าเนี่ย
ต้องมาถามชื่อ
หมอก็ใจ
ลองโทรถาม
อืม
เอง ถ้าไอเดียนนอนเดี๋ยวโทรเข้าโรงพยาบาลถาม ถามไปหมอ ตัวอาบน้ำแล้วกันนะ
โอ้ทีหลังกินขอดีกว่า
แล้วก็
ก็บอกแล้วมันอิ่ม
บอก ใช้ในตอนปี
กลัวลงปอดตั้งแต่ไอ แม่ลงปอด เรือ เพราะมันไอไม่หยุดไงไอมันลงปอดได้ ถึงว่ามันไข้ มันก็หายแล้ว ไปรับปอ
นะ
ไปรับปอ นอนพักผ่อน
รัก
ฮะ
รักโน้นเหรอ
รับหมดแล้ว
หลับทั้งวันเลยใช่ไหม
นอนพักผ่อนเยอะๆร่างกายได้ฟื้นไง
นอนจนมึน
เออ กินแล้วก็นอน ร่างกายมันได้ฟื้นได้พักผ่อนเยอะๆมันจะได้หายเร็วๆปออิ่มแล้วกะ
ถึงแล้วจะถึงแล้ว
แม่เวลาอยู่พะเยาแม่ตื่นกี่โมงอะ
อืมแม่ตื่นกี่โมงเนี่ย5 โมง6 โมง โอ้
ถึง6 โมงหรอ
7 โมงหมอมาตัวกี่โมง8 โมง
มาเจ้าแต่6
ฮะ
โมง เจ้ามาจอด6 โมงแถมคืน จอดแถมคืนหา
แม่รับอยู่เหรอ
8 โมง9 โมงจอด
เอาแล้วคนอื่นไปนอนตรงไหนกันข้างเตียงเหรอ
ไป
คนไข้
บ่
คนเขาไข้คนอื่นเขานอนไหนอะ
โอ้กี่นาทีแล้วดูด้วย
คนตัวอื่นคนเนาะสาดมาแล้วก็นอนบนเตียงเหรอข้างเตียง
แล้วทำไม ก็ไม่เกาะเอา
กี่นาทีแล้วดูด้วย
โอ้ไปเอาสาด
ต้องมาถึง
กี่นาทีแล้ว
19
ประมาณ3 7 25
บนเตียงนอนก็มันได้ อันเตียงมันว่างว่ะนอนบนเตียง
มันนอนแต่อันนี้มันห้องรวมมันแค่มันมาว่างแล้ว ไม่ปล่อยนอนไหนนั่น
หมอก็บอกให้
มันมาว่าง
นะก็
แล้วตอนมาบ่เอามาตัวเอ้ย
อืม
ตอนมาแบบเตรียมมาตัวเอ้ยสาด มาถึงก็ไม่ดีแล้วมันสูง
มันจะได้ เชื่อ
เออเอา แล้วชาร์จแบตพอกันอ่ะ
ชัดก็แต่เจ้าอันหลังชัด
ถ้ามันเห็น40แม่ก็ชาร์จเลยนะอย่าปล่อยมันหมดนะ
ยัง
แล้วหลับมาก็ไหวมาก็บอกแก้วก็มาคนเดียว
มาคนเดียว
หมอบอกก็อยู่แบบกี่วันมา
เพิ่นว่า เพิ่นว่า รอ อันยา เติมน้ำยาฆ่าเชื้อให้มันครบก่อนเพิ่นว่า ถ้ามันหายแล้วแท้
อ๋อ ในยาฆ่าเชื้อให้ครบก่อน
อืม
เพราะมันต้องกินติดมันต้องอันนี้ ให้เข้าร่างกายมันนะ
เออของ
ไว้ฆ่าเชื้อ
ไอดินเนี่ยเดี๋ยวพี่แกะตอนในคลิปได้ แกะให้
เออเออเอานั่นก็ได้ แม่กินข้าวมดถ้วยนะเปิดเอามาให้กินอ่ะ มันก็ กินข้าวล้ำก็ว่ากินได้อยู่
วันก่อนนี่หายใจบ่ออก เขาก็บ่ลำแล้ววันนี้ถึงลำละ มันหายใจบ่
ต้องเอาใจกินเอานะเพราะไม่ต้องกินยานะเพราะมันมีข้าวมันยามไปกัดกับพวกนะ
อืม
ต้องฝืนใจกินนะ
อืม
มันก็ เราต้องไปคิดอย่างนั้นนั่น
อืมอืม
กินเพื่ออยู่กินเพื่ออยู่ไปได้อยู่เพื่อกินกินเพื่อรักษาตัวเก่า
อืม
ไม่ต้องกินข้าวนักๆมันมีแห้งอ่ะถ้าร่างกายมันมีอย่างอ่ะ ร่างกายมันก็มันมาฟื้นเร็วอ่ะ คือว่าเออเดี๋ยวก็หายแล้ว พรุ่งนี้ก็หายแล้ว
แล้ว
เออหูก็หายแล้วหูกลับบ้านแล้ว
ผูกวันนี้ออกกลับได้แล้ว
อืม
ได้หาหน้าลูกหน้าหลานแล้ว
เออ แม่ลองโทรหาแม่ซุกก็เหรอแม่ซุกไว้เจ้าตีบ้านเหรอ แม่นั้นไว้ก่อนเหรอ
ลดแล้วนานๆนะคือปกติละความเย็น
มาใจวันผูก
มันผูก
อืม
เออ
แม่ฮู้จักไอ้ยายซุก อยู่ในห้างเครื่องมือก็
ประเดี๋ยวนี้
ฮะ
รับเจ้าแล้วมันผูกกับโทร
แต่ว่าผูกเนี่ยมันจะต้องโทรวันนี้หมอโทรวันผูก
ประเดี๋ยวนี้มัน เออ เออ มันผูกกับโทรบอกให้คน
คือไม่รอดก็ได้
อืม
แม่จำรายได้ก่อน คือ
ไลน์มาหลอก
ฮะ
โอ้โหนี่
คือหมูฟอคือกัน
ได้ได้
เขาฟอคือในไลน์ให้มันเขียนว่าอย่างแม่รอด แม่ซุก
ถ้าผูกก็โทรหายายชุกอ๋อ
คือคนที่เขาเดินขนาดขนาด แต่ยกเรือน้ำมา
อ๋ออันคนอื่นเนี่ยมันก็ได้แกสู้คนแข่งขาคนแบบนี้
อืมได้จ้ะ
เดินขึ้นลง อืม
ไม่รอดก็ได้หรอก
อืม
ไม่นานมั้ง
แม่หมุนหัวก็ได้ว่าพี่แข่งขาคนดีอ่ะ
เป็นหมุนอยู่เลยอาปีอาน้อยก็ได้หรอก แม่มีเบอร์น้อย
อืมแล้วเลย
แต่โรงเรียนไม่ให้
มีลาย อืม
เดี๋ยวบนท้องบอกเพื่อนของกู
อืม
เขาพูดเบอร์เดิมหรือเปล่าคือมีเบอร์เดียวแล้ว
ตัวไปเนี่ยการ
รู้
ตัวไปเนี่ยการ
รู้
ผู้ยุค่ะ
บอกว่าไงอ่ะพี่น้องก็
เออ เอาไปหนอกนะ
เดี๋ยวไม่บ่ายปอนนะ
ลาย
คนไข้หลายแล้วนะ
เออลายค่ะ
มัน มันล้างมือ
นะ
มันล้างมือแอลกอฮอล์มันด้วยกันอ่ะ
ก็มา
หน้าข้างหน้ามันมีแอลกอฮอล์คุณกดก่อน
แล้วหมอเนี่ย ไม่ค่ะ
ไม่ปอกมันล้างมือเนาะ กดแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆ เข้าหน้าเหมือนล้างมือแอลกอฮอล์ทา
อืม
โอ้เยอะ เออนี่เงินนะแม่นอนพักผ่อนเถอะ
จ้ะจ้ะโอเค
บอกมาแต่ละ
อืมจ้ะ
แล้วพรุ่งนี้ปล่อยบ้านครับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าป่ะเจ๊
ถ้าพรุ่งนี้พ่อไปบ้านให้แวะไอ้นี่ด้วยถ่ายรูปบัตรประชาชน
ไปไป
ไปบายก่อน
เข้มแข็งนะสู้ๆนะ
จูบด้วย จุ๊บจุ๊บด้วยแม่
นะ อืม
อันแน่ ยิ้มหวานยิ้มหวานเหรอยิ้มใจยิ้มหวานเหรอ
อืม
ดึงแมสออกก่อน แมสอะแมสอะ แมสอะแมสอะแมสบัง
เขายิ้มได้ออกด้วยสายตา
อ๋อเหรอเอามา
อืม
แล้วแต่
เนาะ
อืม
<laughs> นอนแล้วฝันนี้นะ
อืม
โอ้โหได้กลับบ้านละ
ตอนนี้
ถ้าหมอจะให้กลับบ้านแล้วเหรอ
เอากลับดิจะอยู่ไม่เนินอยู่ไม่หลายวัน
ไม่ใช่หมอจะให้กลับแล้วเหรอ
กลับบ้านแล้วแม่บอกอันนี้แล้ว พรุ่งนี้ก็ออกแล้ว
ใช่เหรอ
เออ น้องแม่บอก
หมอต้องให้หายหายชัวร์ๆก่อน
เดี๋ยวก็หายแล้วเนาะถูกได้กลับบ้านแล้วเนาะ
อืม
เรื่องแมลงมันโทรหากันเนาะ
ไป
ลูกไล่แม่ แมลงมันโทรนะ
บ่
โทรเข้าไปวัด
มันเลิกงาน8 โมงก่อน
ฮะ
มันเลิกงาน8 โมงก่อน
ทำโอ้เหรอ
อืม
แฟนลงแม่รับเองล่ะ
ลางวันก็รับลางวันก็บ่รับ บ่รับแต่8 โมง
เนี่ยพอคาวะ
อืม
พอคาวะ
พอข่าวนะ จะมีทีวีพอแล้ว
กับ กับรับกับพอได้มือถือไง
พอโมง อืม
แมวคอมาจ้าง
พอโมง
รู้น้ำอ่ะพักผ่อนเยอะๆนอนเนี่ย
พอโมง
นอนพักผ่อนเนี่ย เอายาให้ผมออกมาได้กันนะ
อืม
ฮะ
ปิดตรงบันทึกก่อน
ลืมเอายาให้ผมให้แม่นะ